อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกเลยนะครับ ที่ผมได้ทำวิดีโอที่สำหรับสอนวิธีการใช้ After Effects วันนี้เราจะมาทำตัวอักษรสีทอง โดยใช้โปรแกรม After Effects ซึ่งอาจจะข้ามขั้นตอนอื่นอะไรไปบ้างนะครับ เราก็เริ่มสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาเลยนะครับ โอเค ดูตามภาพเลยนะครับ แล้วเราก็สร้างตัวอักษรนะครับ จริงๆแล้วจะใช้ได้ทั้งตัวอักษรหรือว่าจะเป็นไฟล์พวกรูปภาพก็ได้มาเปลี่ยนเป็นสีทองนะครับ อันนี้ผมก็พิมพ์ชื่อว่าใจจริง ดอท คอม นะครับ โปรโมทเว็บตัวเองไปด้วย อันนี้เราก็เอฟเฟกต์ตัวแรกที่เราต้องใช้ก็คือในการเปลี่ยนสีก็คือใช้ ramp นะครับ ถ้าไม่ทันดูอ่านตามที่เป็นตัว text ได้นะครับ ปุ๊บเราก็เปลี่ยนสีของ ramp จากสีเดิมครับ แค่สีเดียวคือสีขาวให้เป็นออกเทาๆนิดนึง ครับ เราก็พิมพ์ค่าเข้าไปเลยนะครับ เก้าห้าเก้าห้าเก้าห้า ครับ เทาแน่นอน กดโอเค ปุ๊บ คราวนี้เราก็ใส่เอฟเฟกต์เพิ่มอีกตัวหนึ่งครับ อยู่ใน Perspective ครับ Brave Alpha ครับ เราก็มาปรับกัน ปุ๊บ ปรับค่านิดหน่อย เปลี่ยนเป็น หกจุดศูนย์ นะครับ อันนี้ก็เป็นบวก สองร้อยหกสิบ ตัวล่างก็เปลี่ยนเป็น สามสิบหก เห็นไหมครับ ศูนย์จุดสามหก นะครับ ปุ๊บ อันนี้เราก็มาเพิ่ม เอฟเฟกต์ ตัวต่อไปนะครับ คราวนี้ก็ไปที่ color correct correction นะครับ เลือก Colorama นะครับ หรือ Color Arma ผมจะเรียก Color Arma แล้วกัน ครับ ตอนนี้เรา add effect ที่ชื่อว่า Colorama เข้ามาแล้วนะครับ ก็คือเป็นตัว ตัวที่สำคัญนิดนึงก็คือเป็นตัวปรับสีให้โทนสีออกเป็นสีทองทอง อันนี้เราก็ไล่ปรับค่าตามตามตามโปรแกรมที่ผมกำลังทำเลยนะครับ ดูทีละดูทีละอันทีละอันนะครับ ครับ ก็ไม่ต้องปรับค่าอะไรมากมายใช้ค่าเดิมเลย ครับ ปึ๊บ ไม่มีอะไรให้ปรับนะครับ คราวนี้เรามาดูในตัวในหน้าต่างของ Effect Control มันจะมีเพิ่มเข้ามาให้เราเลือก ปรับเรื่องเฉดสี เราแอดสีตัวแรกเลยนะครับ มันจะอยู่ใน ของ Output Circle นะครับ เราดับเบิลคลิกตรงหัวมุมสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ใส่ค่าสีเข้าไป อ่านดูตามในเทคได้เลยนะครับ ว่าสีนี้ต้องใส่ต้องพิมพ์อะไรเข้าไปบ้าง ครับ นี่เราก็มาถึงตัวสุดท้ายแล้ว สีจนครบแล้วนะครับ ปุ๊บเราก็จะได้สี ไม่เหมือนทองนะ แต่เราจะใช้ส่วนอื่นมาช่วยทำให้มันดูเหลืองเป็นทองขึ้นมา นี่เราก็ปรับค่า นิดหน่อย เห็นไหมครับ เราเลื่อนไปเลื่อนมา เราก็จะดูว่า อืม ผมปรับศูนย์จุดหกมันก็จะมนๆนิดนึง ถ้าไม่พอเราก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ ลดลงเห็นไหมครับมันก็จะไม่เกิด อะไรขึ้นมาเลย แต่เดิมๆมันจะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ แต่ผมจะปรับให้ประมาณสัก ศูนย์จุดหกศูนย์ ศูนย์จุดแปด อะไรนะครับ มากไปมันก็ไม่สวยเห็นไหมครับ โอเค เราปรับที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับ คราวนี้ยังไม่พอครับ เราต้อง add effect เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ เราจะ add effect ที่ชื่อว่า <coughs> อยู่ในหมวดเดิมครับ Color Corrective นะครับ ก็คือ add tint เปลี่ยนโทนสีให้เป็นจืดลงครับ ครับ เราก็เปลี่ยนเฉพาะตรงในส่วนของสีขาวนะครับ แต่เราต้องมาปรับค่าของ tint ตัวนี้ให้เป็น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ แล้วเข้าไปเปลี่ยนในในสีขาวให้เป็นออกเทาๆ สามห้า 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 ครับ พิมพ์ได้เลยครับ ตรงเป๊ะครับ ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะ add effect เพิ่มอีกตัวหนึ่งครับ อยู่ในหมวดเดิมนะครับ Color Corrective เหมือนเดิม ก็คือชื่อ Curve นะครับ Curve Curve ตัวนี้เราก็ปรับค่าตามที่ผมปรับเนี่ยนะครับ ผมมีไฟล์ให้ดาวน์โหลดที่คือมันสามารถเซฟค่าเก็บไว้ได้ ผมมีไฟล์ให้ดาวน์โหลดอยู่แล้วอันนี้เราปรับเนี่ยนะครับที่ผมจะเปิดไฟล์ที่ผมเซฟเก็บไว้บางทีเราก็จำค่าไม่ได้ว่าปรับยังไงนะครับ ตอนนี้ออกเป็นเกือบเกือบทองแล้ว แต่ก็ยังไม่ทองสักทีเดียวนะครับ เราก็จะสร้าง layer ขึ้นมาอีกหนึ่ง layer ที่เป็นเกี่ยวกับแสงทำให้มันออกสีโทนทอง ไปที่ New แล้วก็นะครับ Adjust Layer นะครับ Adjustment Layer สร้างขึ้นมาหนึ่งอันปึ๊บ คราวนี้เราก็ add effect เข้าไปใน adjustment layer นะครับ ที่ชื่อว่า hue hue saturation ครับครับ แล้วคราวนี้เราก็มาปรับค่าที่อยู่ในใน hue ครับ ดูตรง <coughs> Effect Master Control นะครับ ก็คือบวกสิบเข้าไปปุ๊บครับ ตอนนี้เป็นสีทองแล้ว การทำสีทองเราก็เสร็จสมบูรณ์อยู่ตรงเท่านี้ ถ้าไม่ทันรายละเอียดยังไงก็ตามนะครับ ดูหลายๆรอบหรือไม่ก็เปิดดูในเทคแทนนะครับ เพราะว่าผมก็จะไปเร็วนิดนึงครับ